มีลูกมีหลานนะม่วน
อืมมาเที่ยวอัน
อืม
เที่ยวนำซิอันไหนซื้อหยังกับพี่จูน
Caumasee
เข้ามูเซ
เข้ามาเซ
เขามันเซมาเที่ยวกับพี่จูนจ้านี่พี่สาว
สวัสดีค่ะ
พี่สาวคนสวยจากมุกดาหารดัสเอา ยุงมัน <laughs> อันนี้ลูกสาว
ยุงมานสวายมาน เสียยุง ยะ
อืมห้ามให้พี่น้องอ้ำมา
เช็คตลอด
อ้าวเหรอ
อ่ะเขาเมียเป็นคนไทยเนาะเช็คตลอด ไม่คงบ่มีน้ำ คนบ่สร้างเวียกหยังมันก็เช็คนั่นเช็คนี่อยู่หั่นเนาะเฮ็ดหยัง ไปเช่าเรือขี่บ่พุ่น การออกกำลังไป
แถวนู้นก็เป็นซี่ยางยางอ้อมนั่นแปดกิโลพี่จูนเขาก็มีเรือให้ขี่นั่นนี่แหละแต่ว่ามันน้ำมันบ่งามแบบนี้น้ำมันน้ำมันดำ
แม่นบ่ อ๋อ อ๋อ นี่นะมันเขียวมันต้องสระมรกตเลยเนาะ
อืม งามคักเนาะ
พุ่นน่ะ คือสีชมพูงามแต่พุ่นน่ะฟ้อนพร้อม
สงสัยเขาเขาขุดเอาดินเนาะ
หึ
เขาขุดทรายน่ะ
มันเอาหินเนาะ
อืมเขาเจาะเอาเขาดูดเอาทรายน่ะพี่จูน
สีมันเขียนกันยัง ทารถ
อืมงามบ่พี่น้อง
ไอ้มันคุณมันกับวอลอกกันเนาะ ลอกอันนี้ สีบ่ออก
เป็น matte
หืม
เป็นสีแบบ matte เป็นเนื้อครีม
อืม
มันเลยบ่ไหล
อืมยี่ห้ออื่นหมดเลยยี่ห้อนี้ตัดหมดเลย
กับยี่ห้ออีกอันหนึ่งของอิตาลียี่ห้อคิโก
ที่กบดี
ให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวมาทางนี้อีก
ดีว่ะคือมามัสคาร่า
ให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่พี่น้อง
บ่ดีเลย
งามบ่พี่น้องสวยบ่
โตะหมดแพงแพงต่อสิบยี่สิบ อืมอันนี้มันแพง
งามงามงามพี่น้องเอ้ย
โตะแพงต่อสิบ
โอ้ยบรรยากาศคักเนาะพี่จูน
อืม
ขนาดขนาดบ่แดดเด้นี่เนาะ
ใช่เนาะอืม อืม
ต้องไปทางไหน
เราหนึ่งสิพาไป
ห้าห้าสิบนาทีน้ำยางอ้อมห้าสิบนาที ชั่วโมงหนึ่ง
ตัวเราเป็นนะ โอเค มันหลับ
อืม
ตัวเราเป็นนะ ยะ มันหลับนะ
อืม
มันก็ตื่นเช้า
นี่เพิ่น ชั่วโมงหนึ่งก็ย่างอ้อมแล้วมาอ้อมมาพี่อีกแล้วเนาะพี่จูน
อืม
ไปวัดตะเฮียนะสัตว์ จ้ะ กับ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 เป็ดเป็ดพี่น้องเป็ด
ปลากระไรหลาย จะสุดยอดบ้า
ไปเอาสวิงมาสอน
แล้วเฟ่เมื่อวาน
นี่นี่เป็นแหนนี่เป็นแต่กุ้งกุ้งน้อยมีหลายขนาดพี่จูนนึกว่ามันมีแหน
เออเนาะ อืม
วิดีโอ มักวิดีโอ เห็นบ่พี่น้องงามบ่
ไอ้นางชุดสีน้ำเงินใหญ่มาสีงามนะ
อืม
นะไอ้นางที่อยู่กับพอชุดสีน้ำเงินที่ว่าปวดปวดหลังใหญ่มา
งามบ่พี่น้อง
อีเด็กคนนี้ใหญ่มากสีงาม
สวยงามอีหลีจ้า
บ่บางคนกี่ลายได้ แต่อีนางนี่เบิ่งออกเลยว่าสีงาม หืม
เอามากินอีกแล้วมันเสีย
แซ่บอยู่
อืม
Ja, ne?
แซ่บแล้วแม่มัก
เออแซ่บอยู่
Und auf einmal ist die Tüte leer, ne? Seltsam. Genau wie Mama.
Normal esse ich nicht.
Genau wie Mama. Genau wie Mama.
Normal esse ich nicht.
Einmal anfangen, die Tüte leer. Äh.
ไม่อยากอ่ะ
Ich habe nicht gegessen. Du hast gegessen.
อร่อย
อร่อย
แซ่บแซ่บ
ปวดเนี่ย
Deswegen haben wir immer sechs Tüten dabei.
เออจะได้ฮู้วันหลังว่านี่แซ่บ
อืม พี่จุนมีน้ำจักขวดในกระเป๋าพี่จุน
ขวดเดียว
เออกระยากระยาน้ำน้ำเอาถือน้ำมาจักขวด
คนเดียวนี่
ขวดเดียวบ่
แบบเบิร์ดเราดูกินเบิร์ด
แบ่ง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 เอาเครื่องนึงไว้ให้ไอ้ใหม่เครื่องนึงเออ
เออ อืม
แต่น้ำกัดเด้อของไอ้น้ำนะ
อันมันบ่มีหม้องซื้อบ่พี่จุนแถวนี้นะ
จักแล้วบ่มีมั้ง นั่งไปก่อน
พุ่นพูนไกลๆพุ่นหม้องซื้อพู
พูดแล้วเออเออมองไก่คุณ
โอ้โหโห
ไปก่อนเด้อ
จ้าเชิญย่าง
เออตอนนอนรถ
ภูเขาดี
อืม
ว่านอนแล้วจักหน่อยหนูก็สิลง
ลงซักเนาะ
หนูก็สิลงน้ำอีก
อืม ให้วิดีโอไป
อืม
ให้รอบๆมันไม่เห็นนะ
อืม บ่หลบบ่ได้เด้อพี่จุนลางเทื่อมันก็พิวาทเออ
เขาจะว่าเออเขาถือเออเขาที่แบบ
ลางเทื่อเขาบ่มักถ่ายเดี๋ยวเขาสิฮ้ายเรา
อืม
เขามาเที่ยวพิวาทหนูก็ถ่ายแต่หม้องบ่มีคนนี่แหละเนี่ย
พอกับชุมพรนะ
อืม ไปสินั่งท่าอยู่นี่แหละก็ถือไปกินน้ำน้ำอันนี้นะฮาริบูนะถือไปนำ
บอก
หาหิวถือไปพี่จุนหนูเอามาสองถุงมีอีกถุงหนึ่งถือไปโลดน้ำ
เอ้า
ถือไปโลด เนมมิดเฮียเอ้าถือไปกินตามทาง
Schnell weg.
หนูมีอยู่ถุงหนึ่งพี่จุนถือไป หนูเอามาอีกสองถุง
ถือไปทั้งถุงของเรา
อืม
โอ้หิวเนาะ
เออถือไปโลด ฮะสาม
ที่แฮปอันนั้นเดวัน
เอ่อ ยาอีแฮบอีแฮบ
มันว่ามันแย่งไอ้ว่าเออแย่งตัวนะ
อืม
ไหนไหนนี่เอเซนนะ คนคนยำตุยตุย
งามบ่พี่น้อง งามบ่
เช้าเช้า
Ciao bis später เดี๋ยวจังพ้อกันหนูนั่งทานอยู่นี่แหละพี่จูน
เป็นเราเป็น
ไปเลย เดี๋ยวท่าอยู่นี่เด้อพี่จูน งามบ่พี่น้อง เอาเอา ปรับยังปรับกล้องอยู่เด้อพี่น้องเด้อปรับกล้องบ่ทันนะ โอเคกันสั่นแค่นี้ก็นอจะถ่ายให้เบิ่งพี่น้องงามงาม